ขออนุญาตถามก่อนเนาะแม่เนาะน้องฟิล์มนี่เกิดอยู่บ้านเฮาพี่บ่หรืออยู่ไทย
อยู่ไทย
น้องฟิล์มเกิดอยู่ไทย
เอามา ใช้เฮือน้อยมาหกเดือน มาส่งแม่เฒ่า
โอ้ เดี๋ยว
หกเดือน
น้องฟิล์มนี่เกิดได้อายุหกเดือน และแม่เพิ่นนั่นใส่เฮือน้อยข้ามมาส่ง
โดย
โอ
จนเท่าว่าปี
้ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อเนาะโดยบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้กะบรรยากาศกะโอ้ช่วงค่ำยามแลงพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือทางเฮากะได้เดินทางมาหาอีกทางครอบครัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือเฮาก็ยังบ่ทันฮู้อ่าความเป็นไปเป็นมาของทางครอบครัวน้องเพิ่นดอกพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คืออ่าทางเฮาก็ได้ เห็นทางคลิปสาวไล่เพิ่นเนาะเมื่อนั้นที่เพิ่นสอบถามน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือน้องเพิ่นก็อยู่กับอ่าแม่ตู้สองคนเนาะ ก็น้องเพิ่นก็เป็นคนกำพร้าแม่ทุกคนเลยเนาะแต่ว่าพ่อเพิ่นนี่จะเป็นคนไทย แต่เฮาก็ยังบ่ทันรู้รายละเอียดหลายกว่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือมื้อนี้เฮาก็ได้เดินทางเข้ามาแล้วเฮาก็สิอ่าเข้ามาหาน้องเพิ่นเลยเนาะเฮาได้ผ่านมาทางนี้ ก็เฮาก็มีโอกาสเฮาก็เลยสิแวะมา ถามรายละเอียดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ค่อนข้างว่าอ่าน้องเพิ่นนี่ก็แบบ ลูกกำพร้ากำพร้อยก็ว่าแม่นได้เนาะเพราะว่าแม่เพิ่นก็น้องเพิ่นว่าแม่เพิ่นได้เสียไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยก็บ่ว่าหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ไปเบิ่งไปชมแล้วก็ไปฮู้รายละเอียดนำกันได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ก็นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮือนซานลานแป้นอ่าบ่อนที่เพิ่นอยู่ก็คือทางเฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าเป็นเฮือนน้องเพิ่นบ่หรือว่าเป็นเฮือนไผเนาะก็ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยนี่แหละเฮาก็สิเข้ามาหาอ่าทางแม่ตู้แล้วก็น้องพิมพ์เพิ่นอ้าวสำบอ้าวสำบายดีเด้อโดยโดยโดยโอ้ยเนาะโดยสำบายดี โดยอ่ะก็ขอทราบชื่อเสียงเรียงนามอีกเทื่อหนึงชื่อหยังเนาะลูก
ชื่อพีม
ชื่อฟิล์ม แม่ตู้เด้สตุ
ชื่อ
ถ้าไม่เท่าเจก
แม่เฒ่าเจ๊ก โอ้โดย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 โอ้ อ่ะโดยเนาะ ก็คือมื้อนี้ทางนางก็มาเป็นเทื่อแรกเนาะ
โดย
ก็เคยเบิ่งคลิปทาง ช่องสาวไล่หรือว่าทีมงานของสาวมุกดาวันเองนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือมื้อนั้นเพิ่นก็สัมภาษณ์คนเดียวเนาะเพราะว่าพอดีน้องเพิ่นไปไสน้องละมื้อน่ะ
ไปลิ้นนำน้อง น้องหล้าน้อย
ไปนำน้องละน้อยละน้อยเนาะเป็นหมู่เจ้าบ่ลูก
โดย โดย หมู่สนิท
อืมหมู่สนิทกันเลยบ่
โดย
โอ้อ้าวๆก่อนอื่นก็อันน่ะขอทราบอายุเจ้าได้บ่น้องละอายุจักปีแล้วนี่
สิบสี่
สิบสี่ปีเป็นหมู่สนิทกับของน้องหลาน้อยเนาะ
โดย โดย
อืมโดยโดยก็คือทางอ่าเอื้อยก็เคยเห็นสาวไร่เว้าสู่พังเนาะ
โดย
เจ้าหาอยู่กับแม่ตู้บ่ลูก
โดย สองคน
อืม อยู่นำกันสองคน
โดย
แบบว่าอยู่เรือนหลังนี้บ่
โดย
เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเป็นเป็นเรือนแบบใดเรือนกกเรือนเข้าบ่เรือนแบบใดตุ
มันก็เข้า
อื
แต่
ม
พ่อเฒ่าคนเลยออกมาซื้อดินนี่ก็ขายข้าวซื้อดินนี่นี่ซื้อดินลุ่มละพันขายข้าวนะ
โดย ขายข้าว อืม
ก็ซื้อดินนี่ แล้วเพิ่นก็เลยเสียหลายปีแล้วเช้ากว่าปีแล้วนะคะ
โดย พอตู้นะ
โดย
โดย
อืมโดยโดยโดย
ไว้เท่าหน้าหลาน
และอันน่ะอยากขอถามเนาะอันเป็นพ่อแม่ของน้องฟิล์มได้สะตุ
เอาอยู่เมืองไทยเพิ่นก็เสียโตอยู่เมืองไทยแม่เพิ่นเอาพวกคนไทย
แม่น้องฟิล์มนี่เอาผัวคนไทย
พวกคนไทย
โอ
อยู่ส้ระบุรี
อยู่สระบุรี
แล้วก็เป็นไข้ไปขุดขิงขายอยู่พุ่นก็ได้ทุกข์ยากลูกกับแม่นี่ให้มาก็บ่มา
โดย
แล้วก็ขุดขิงขายเพื่อสิได้สิบบาท
อืม
ขี้ดินดากเด้หัวขิงอยู่ขี้ดินดากอยู่ขี้ดินเหนียวน่ะเพื่อจะได้บาทเป็นไข่เป็นเพียงบอกเพราะว่าผูกข้อตายใส่ตู้ว่ะแต่ญาติน่ะไปเบิ้งญาตินี่เด้ในนครปฐมนี่
โดยโดยแม่ โดย
ลูกเอ้ยลูกน้องกัน
อืมคือปัจจุบันนี้แม่น้องฟิล์มได้ตายแล้วบ่
ไปเบิ้ง ตายแล้วตายแล้วได้หลายปีแต่แต่เท่า
โอ้ขอแสดงความเสียใจนำเด้ อเนาะ
นี่จนบ่ได้ทันได้เข้าสองปีปีปลายสิ
เดี๋ยวอันน่ะขออนุญาตถามก่อนเนาะแม่เนาะน้องฟิล์มนี่เกิดอยู่บ้านเฮาพี่บ่หรืออยู่ไทย
อยู่ไทย
น้องฟิล์มเกิดอยู่ไทย
เอามา ใช้เฮือน้อยมาหกเดือนมาส่งแม่เฒ่า
โอ้เดี๋ยว
หกเดือน
น้องฟิล์มนี่เกิดได้อายุหกเดือนและแม่เพิ่นนั่นใส่เรือน้อยข้ามมาส่ง
โดย จนเท่าว่าปีป้ลายเพิ่นจึงได้ข่าวว่าเสียนะ
โอ โอ้หลังจากที่น้องฟิล์มได้หกเดือนแล้วแม่เพิ่นได้กลับไปไทยอีกบ่แม่
กลับไปไทยแล้วจึงตายอยู่ไทย
จน จนน้องฟิล์มเพิ่นนั้นได้ปีปลาย
โดย
จะได้อันน่ะแม่น้องฟิล์มจั่งได้เสีย
โดย
โอ้ เสียน่ะเพิ่นเป็นหยังก็แม่เว้าใหม่ดูค่ะ
โอ้ว่าผูกคอตาย จักไผผูกจักผัว
ว่าผูกคอตาย
ผัวก็มียาเสพติดติดโตนะกินเหล้ากินเพียงและจักเพิ่นผูกเองบ่หรือไผผูกคอตายน่ะ
อืม
บ่จัก
โดย บัดนี้นั่น แม่เสียน้องฟิล์มเนี่ยได้อายุปีกว่าเนาะลูกเนาะ
โดย
โดย
ก็คือหลังจากนั้นมาเจ้าก็อยู่กับแม่ตู้จนฮอดปัจจุบัน
โดย
แล้วเรือนนี่น่ะเป็นเรือนของแม่ตู้บ่ลูก
โดยเรือนของ
ของลุงเด็กยังอยู่ได้ลุงน่ะ
พ่อเฒ่าแม่เฒ่า
อืมเว้าดังๆแหน่เด้อลูกแม่บ่มีไมค์เนาะ
โดย
ลุงเนาะ
โดย
<laughs> อืมเป็นเรือนทางหลังนี่ใช่ไหมเรือนไผซั้น
บ่าวก็ยังเฮือน
เรือนของป้า
ป้านี่คือเอื้อยของแม่เจ้า
โดย
โอ้ แล้วเพิ่นอยู่ไสซะเดี๋ยวนี้น่ะ
อยู่หาเงินแถว แถวพู้นแหละโพนโดก
เพิ่นเอาผัวคนโดง
อยู่อยู่ลาวเรานี่บ่
โดย บ้านโพนโดก
บ้านโพนโดก
โพนม่วง
โพนม่วง โอ้ แต่คือแม่ตู้อยู่กับไผแหน่ซะปัจจุบันนี้
อยู่สองคนนี่แหละ
อยู่สองคน
โอ้ อ้าวลูกหลานอยู่ทางเทิงเรือนเด้ซะแม่ตู้
อ้าวแล้วเขามาเล่น
โอ้
เขามาเส็ง
เป็นหมู่เจ้าบ่ลูก
บ่
เป็น เป็นพี่น้อง
เป็นพี่น้อง
โดย
หักเขามาอยู่ในนี่บ่หรือแบบใด
มาพักเซายามเซ็ง
บ่เขามาเซ็งอยู่
โอ้ มาเซ็ง
มสี่ขึ้นมห้า
โอ้ เลยมา
เซ็งมาพักเช้า
มาพักเซาชั่วคราว
โดย ก็เมือ
โอ้ คือปัจจุบันนี้หั้น
แล้วเข้าเมืองแล้วก็อยู่สองนี่
เจ้าน่ะอยู่สองคน
โดย
โดย
โอ้ โดย โดยน้องฟิล์มได้สะดวกและเรียนอยู่บ่
ไปเรียน
เรียนม.ใดล่ะลูก
ม. สอง
ม.สอง
โดย
อืมเว้าดังๆลูก <laughs> ม.สองเนาะ
ม. สอง
อืม
โดย
แบบข้าวน้ำซ้ำปลาเด้ซะแม่
โอ้ยลางเทื่อก็บ่พอกินแล้วก็ซื้อ
ไปหา โดย
ซื้อเอา
กินสองคนก็
โดย ซื้อพออยู่กิน
ส พอได้อยู่ได้กินนี่แหละ
โอ้
บางเทื่อก็ขาด ไปหาเงินมาซื้อ
เคย เคยอดข้าวอยู่บ่แม่
โดย
เคยแล้วมันบ่มีเลย
เคยอดนี่จักมื้อน้อง แบบว่าข้าวบ่มีนี่
ประมาณ สองมื้อ
กินหมี่กินเพียงแหละ
สองมื้อพู้นนะ เคยอดข้าวนี่ได้
โดย โดย
แล้วบัดนี้กินหยังแทนบัดนี้
กินหมี่
กินหมี่
โดย ต้มหมี่
อืม นั่งนั่งอันนั้นด้วยแม่ นั่งอันนั้นให้ลูกเด้อเออเออเออ
เที่ยง
<laughs> โอ้ เคยอดข้าวตั้งสองมื้อ
โดย
แบบบ่มีเงินซื้อข้าวแบบนี้บ่แม่
โดยที่แต่ยามนี้ก็ลูกหลานไปหานี่ลูกก้าก็ได้หกสิบแต่ก็
เจ้านี่บ่หำ
โดย
เจ้าไปรับจ้าง
โดย
ดำนา
รับจ้างกับคนเรือนใกล้เพิ่นก็ใจดีเพิ่นก็ให้
เออ คือมื้อนี้เจ้าได้ไปบ่มื้อนี้
ไป
เจ้าไปดำนาหรือดอกกาลูก
ดำนา
อันนี้ทุกก็
วันเท่าใดหั้น
วันหกสิบ
วันหกสิบ
โดย
อื ม เคยลกกาอยู่บ่ลูก
เคย
ลกกาเพิ่นให้แบบใดซะมัดเท่าใด
มัดละพันห้า
มัดละพันหั้น
ร้อยมัด
มัดละพันห้า
ร้อยมัด
ได้ร้อยเลยแสนห้า
โดย
ร้อยมัดแสนห้าสิบพันกีบก็เท่ากับเงินบาทสามร้อยบาท
โดย โดย โดย
เขาเด็กก็แพงนางเอ้ยโลหนึ่ง
อืม
เจ็ดพันแปด ข้าวเจ้ามะลิ
โอ้กินกินข้าวหยังนะข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
ข้าวเจ้ามะลิก็ชูง
โอ
ประหยัด้ไปนั่นแหละ เพราะว่าอย่าง
คนที่หาเงินมาซื้อข้าวซื้อน้ำนี่มีแต่น้องฟิล์มบ่แม่
โดยกินช่องผักกับบุเปลือง
โดย
อืม เดี๋ยวคือตอนนี้ได้ซักข้าวน้ำซ้ำปลายังอยู่บ่
ยังอยู่ พอได้กิน
อืมยังอยู่เนาะ
ประหยัดเลย
โดย
อืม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  คือเจ้าคือช่วงนี้ก็เจ้าสิไปรับจ้างดำไร่ดำนาบ่น้อง
โดย
แบบว่าเพื่อเอาเงินมาซื้อ
โฮมเลย
ของกิน
ซื้อข้าวซื้อของกินบ่
โดย โดย
อืมแล้วเป็นนาเจ้าได้สามีอยู่บ่
มีอยู่ให้คนเฮ็ด
ให้คนเฮ็ด
โดย
อืมแบบได้อ่าเขาเจ้าได้เอาข้าวให้บ่แม่
ให้ก็สิบสอบ
สิบสอบต่อปีคือบ่กุ้มแม่นบ่น้อง
โดย โดย
ห้องบอกกุ้มแล้วบ่มี
บ่กุ้ม
บ่กุ้มเนาะโอ
คนเห็ด
โดย
้ คืออยู่กับหลานนี่หลายฟ้าหลายปีแล้วบ่แม่
หลายปี
หลายปีแล้วแต่แม่เอามาหกเดือนเลยบัดเท่านี่ก็
อืม
เรียนหนังสือก็แบบ
แบบคนอื่นเด้ซะแม่แบบว่าอันน่ะ
เรียนหนังสือก็ ขึ้นมหนึ่งมสองเลย
โอ
ใหญ่ใหญ่กับแม่นี่แล้ว
้ โดยแล้ว
ตะกี้ไปใส่ก็ไปนะแม่
อืม
นำก้นไปหาบุญหันบุญนี่พอได้ของโจกของกินมากิน
โดย และแล้วก็นางขออนุญาตถามก่อนเด้อแม่เนาะก็หลังจากนั้นแหละพ่อเพิ่นได้ติดต่อมาอยู่บ่แม่
บ่บ่
บ่รู้เลยบ่
บ่ฮู้เลย
โดย
แล้วเจ้าได้สรุปก็ มีอยู่บ่แบบรูปพ่อรูปหยังน่ะ
บ่มี
มีอยู่ มีก็มันก็เสียไปนำ
เสียไปนำ
โดย มีใบเดียว
มีใบเดียว
แม่เอามา
แล้วเจ้าก็บ่เคยเห็นพ่อเลยบ่ลูก
บ่
เคยเห็นแต่รูปบ่
โดย
จะฮู้
อ
แม่นั่นเอามานี่
ื ม
แม่เฒ่านี่เอามา
ก็คือปัจจุบันนี้ก็บ่รู้เลยเนาะว่าพ่อแบบ
โดย
อยู่จั่งใดเป็นจั่งใดเนาะ
จักตายจักยังเลยก็
โดย
แล้วก็พ่อก็คือสิบ่รู้ว่าทางลูกก็เป็นแบบใดจั่งใดจักอยู่จักยังแบบนี้เนาะจักกิน
บ่ฮู้ค่ะ
โดย
หยัง <laughs> โอ้ก็ สิว่าจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องแบบว่าแม่นี่มีลูกจักคนซะแม่
แปดคนก็บ่ยัง ตายก็ตายคือว่าชื่อแล้ว ใหญ่เลยก็ตายน้อยๆก็ตายแปดคน
เออ
วันนี้พ่อเพิ่นก็ได้เสีย
โดย
เจ้ากว่าปีเลยเด้ นี่พี่น้องจุนี่ ผัวก็ได้พี่น้องจุนี่
อื
จุหลังใหญ่
ม โดย แต่ว่า อันน่ะเป็นลูกเป็นเต้านี่บ่มีไผมาอยู่เรือนเลยบ่น่ะแม่
บ่มีนะ
มีแต่ยามมีเวียกมีงาน
มี
มีแต่
มีเวียกมีงาน
เป็นเวียกเป็นงานแล้วเพิ่นมาแบบนี้บ่ล่ะ
โดย แบบมาเซ็งมีหยังนี่แหละ ลูกหลานเพิ่นมา มานอนในนี้
โอ
เขาอยู่พ้นโดกพ้น
้
โดย
คันสิเว้าแล้วก็ส่ำว่าเรือนกกเรือนเข้า
เพิ่นกกเพิ่นเข้า
แบบว่าลูกหลานไผมาก็ได้แวะนี้
โดย ใหญ่ในนี้เบิด พ่อแม่เขาเจ้า
โอ้โดยโดยแต่คือพ่อแม่กับเจ้านี่แบบ ไปออกเรือนไผเรือนมันแบบนี้บ่แบบไป
โดย
เอาลูกเอาผัวแล้วไปอยู่นำลูกนำผัวแบบนี้บ่แม่
โดย
อืม โดยโดยโดย <laughs> โอ้คือปัจจุบันนี้ยังได้ซื้อข้าวกินอยู่บ่เนาะ
ซื้ออยู่
ซื้อนี่ซื้อแบบโลบ่แม่
ชื่อข้าวเจ้า แบบโลนี่แหละ
เป็นโลเป็นถุง
โลเจ็ดพันแปด
เป็นโลเป็นธง
โลเจ็ด
โดย
อืม
เงินหลานไปซื้อเป็นทงก็กุ้มอยู่แล้วหุงข้าวเจ้าแน่
โดย
กินหมี่แน่
และแบบเป็นน้ำเป็นในได้แม่พื้นไผมีเบิดบ่
มีอยู่
นี่ นี่สั่งก็ได้ คุดแต่พอเขายังพอดี
โอ้ย ขุดเอา
โดยใช้
คุด
สร้าง
ใช้นำ
จ้างคุดเด็ก ฮะ ก็ไพ่ก็อยู่แต่พูดแหละแต่พ่อเขายัง
อ๋อเป็นเป็นน้ำสร้างบ่บ่แม่นเป็นสร้างก๊อกบ่ลูก
บ่
สร้าง
เป็นน้ำสร้างเป็นหลุมหั้นเนาะ
เป็นน้ำสั่ง
โดย
โอ้ก็คือน้ำใช้น้ำหยังก็อยู่ในหั้นบ่
โดย
น้ำกินเด้ซะแม่
น้ำกินก็โอ้ยไปเอาตุกสองพันสามพัน
โอ
สองล้อยื
สองตุก
้
มล้อเขาเจ้าไปเอา
เจ้าบ่ได้มีรถบ่ลูก
บ่ มีแต่รถถีบ
อ้าว รถรถในเรือนนี่ค่ะรถผู้ใดซะนี่สองสองคันนี่
เอารถพวกมาเสงพี่
โดย
โอ
น้องลูกหลานมาเสง
เอื้อย้น้อง
รถถีบรถหยังเจ้าก็บ่มีบ่ลูก
มี มีแต่แม่เฒ่าขี่
มีแต่แม่เฒ่าขี่
มันก็อยากเพ โดย
ไปไกลก็บ่ได้เมื่อย
อื
มีแต่ปั่นจักรยานไป
ม
มันอยากเพแหละรถถีบ
นะ
ก็อยากซื้อให้แม่เฒ่า เงินบ่มี
มัน อยากซื้อให้แม่เฒ่าอยู่หาเงินบ่มีบ่ลูก
โดย
มันเป็นแนวใดรถถีบเก่า
รถถีบเก่ามันมักแต่ตีนรั่ว
มักตีทั่วมันเพบ่รถถีบเก่าบ่
เพ โดย โดย
โอ้ยคือหลายปีเลย
โดย
ก็ประหยัดไปแหละไม่เท่า
อืม แต่เป็นรถจักรรถหยังนี่บ่มีบ่ลูก
บ่มีนะ
บ่มี
มีนี่ก็หลงเจ้าหลงลูกหลานก็มาเซ็ง
เสังปห้าบ่แม่หรือเสังม
ม.
เซ็งมสี่ขึ้นม
สี่
มสี่โอ้โดยโดยโดย
ห้า ไอ้นั่นก็มื่นเขาก็เซ็งแล้วเขาก็มาเลย
อืม โดย โอ้คือสิไปทางใดก็ได้ขี่รถถีบ
โดย
รถถีบก็รถถีบเก่า
โดย
รถจักรก็บ่มีบ่ลูก
บ่มี
บ่มีนะคันบ่ขี่บ่เป็น
อื ม
ขี่บ่เป็น
ก็
นี่นี่
ขี่บ่เป็น <laughs> เอ
เออ บ่ได้ซื้อ บ่มีเงิน
อ แบบเป็นเงินค้ำใช้จ่ายแต่ละมื้อนี่มีผู้ส่งผู้ยื่นอยู่บ่ล่ะ
บ่นะ
ผู้ยืนบ่มีผู้ยืนปานใด
เว้าดังๆล่ะ
หลานไป
บ่มีผู้ยืน
ไปรับจ้างเลย
บ่มีผู้ยืน
ว่านี่ลูกกาก็ได้หกสิบ
โอ
มานี่ก็ดำนาก็ได้หกสิบมาให้แม่เฒ่าก็ไปซื้อดำซื้ออันนี้
้ อ
กาแฟดมซื้ออันนี้มากินแม่เฒ่าก็เมื่อยว่ะกินนี่ก็สิแซ่บว่ะ
ื ม โดย <laughs>
ซื้อสิบพันหนึ่ง
โดย
นี่ก็สิบพัน มีเงินห้าสิบยังเหลือสิบหนึ่งว่ะ
โอ้โดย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  โอ้จักสิว่าจั่งใดเนาะแต่ว่าแม่ตู้น่ะบ่ได้ไปรับจ้างแล้วว่าตู้
โอ้ยไปบ่ได้แล้วเฒ่าแล้วตาก็บ่เห็นหงอยู่แต่ใน
อืม แม่นแม่นแม่นอยู่เรือนหั้นแหละ
โดย
เฮือนตาก็มัวมัว
โดยการระมัดระวังเด้อเวลาไปทางนั้นทางนี้เนาะก็บ่อยากให้ไปทางใดได้เฒ่าโอเด้อตู้เอ้ย
โอ้ย แม่นไปเมื่อนั้นก็พลาดโอ้ยอยู่ที่ทาง แค้นได้ตีหลังนี่เจอ ไปหาหมอบัดนี้
อ
มาแล้วอาบน้ำแล้วก็ปั่นจักรยานไปหาหมอเขาใช้เอาสักยาชอกเข็ม
ืม โดย
ไปซักตื่นผัดบ่มีเงิน
เจ้าเป็นหยังน่ะลูกอันแม่
ล้มครบเท่านี่แล้วอย่างมา
เอ้า
พลาด
พะลาด ย่างไปไสน่ะ
พลาด อย่างพากินหาอยากนี่แหล้วคุดจิหล่อมาเลี้ยงหลานแจวมันนะแจวที่หล่อเมื่อแม่ลง
อ้าว ไปขุดจิโร่มาแจ่ว
โดย
โดย
แบบไปหากับข้าวกับน้ำนี่บ่เนาะเนาะ
อ่าพอได้กิ้น
โอ
ซื้อหมูผัดบ่มีเงิน ซื้อหมูซื้อชิ้นหมู
ของมันแพง
มันแพงเนาะอิหยังก็
ซื้อเพียงของกระแพง
โดย
คันมีเงินก็พอได้แต่ซื้อไปพริกแป้งนัวนางเอ้ย
อื
กับหลานน่ะ
ม ก็มีแต่เจ้าเนาะลูกเนาะเป็นหาเงินเนาะแบบพอได้ใช้จ่ายครอบครัวเนาะ
โดย
มันใหญ่เลย
โดย
ก็ไปหาแล้วมันเลยหายทง
อื ม
ตั้งแต่ก็ได้สี่ห้าร้อยก็ได้ดอก สี่ห้าสิบของทงน่ะก็สิบ
โดย
ร้อยหนึ่งต่อสิบพัน
ไปหาถุงมาลูก
โดย
นอกนอกจากเฮ็ดเวียกที่แบบว่าเจ้าอันนั้นนี่เจ้าเฮ็ดเวียกหยังแหน่ที่แบบว่าหาเงินมาใช้จ่ายในครัวเรือน
บางมื้อก็ยู้ธง
อยู่ทุ่ง
หายธง โดย เพิ่นมาเอิ้นก็ไปหา
โอ้
เอ๊ะเหือดไก่ เจ้าไปมาเอิ้นเพิ่นไปหาใหญ่ทงใหญ่เพียง
โดย
คันสิว่าแล้วก็รับจ้างทั่วไปว่าซั่นซะเนาะลูกเนาะ
โดย เฮ็ดแนวใด
โดย
โอ
มีงานไว้ที่ก็ไปแล้วดำนาโลกา
้
เป็นโลกาก็เป็น
โอ้
ดำนาก็เป็น
โดยโดย
แม่เฒ่าดับบ่ได้ไปซะแล้วไปเกิดล้มๆเท้าๆไปซะแล้วอย่างที่ต้มขี้เพียง
<laughs> โดย
หากินน้ำลานนี่แหละนางเอ้ย
อืมก็ซ้ำว่าเจ้าเป็นคนแบบว่าเบิ่งแม่ตู้เนาะลูกเนาะ
โดย
โอ้อาซะจั่งใดก็ ให้เจ้าทำความดีต่อไปเด้อลูกเด้อเบิ่งแม่ตู้ต่อไปเนาะโดยทางเอื้อยก็มาก็บ่มีหยังมาฝากมาต้อนเพิ่
โดย
โดยโดย
นก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวเราก็สิเอาเงินน้ำใจเล็กๆน้อยๆพ่อแม่พี่
โดย
โอ้ย
น้องเนาะเอาไว้ให้ทางน้องฟิล์มเพิ่นก็ไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำโดย
ก็ดีเลยนะ
อ่าเนาะก็คือทางลูกก็บ่มีหยังมาฝากมาต้อนเพิ่นก็ทางเอื้อยก็ช่วยเจ้าอ่าช่วยส่ำตามกำลังทรัพย์ที่ตัวเองมีเนาะก็โดยก็
โดย โดย
อืมพอเพียงอย่างเงี้ยเออ
บ่เป็นหยังเนาะโดยแม่แบบน้ำใจว่าซั่นซะเล็กๆน้อยๆเนาะเรามาเห็นสิ
เออ
โดย
เฮาก็อีตนอยู่เพราะว่าก็มีแต่น้องฟิล์มอยู่กับยายสองคนเนาะลูกเนาะอิหยังก็บ่มีอ่ะทางเอื้อยก็สิได้มอบเงินไว้ให้เจ้าซื้ออยู่ซื้อกินเด้อล่ะเด้อซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะ
โดย โดยขอบใจเด้อ
โดยล่ะ <laughs> บ่เป็นหยังโดยโอ้ก็มีแต่เก็บเงินส่วนนี้ไว้หรือว่าให้มีตู้ไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำเด้อลูกเด้อ
โดย โดย
แต่เป็นน้ำเป็นน้ำจะซื้อเอาแม่นบ่
โดย
อืมข้าวก็ซื้อเนาะแต่คือซุมื้อนี้เด้ข้าวน้ำซ้ำปลายังอยู่บ่
โดย ยังอยู่ ยังบ่ได้กิน
อืมซื้อเอาบ่ลูก
ซื้อ
เจ้าซื้อแบบเป็นเป็นถุงหรือเป็นโลนะ
เป็นโล
เป็นโลเอา
เป็นถงเลยซื้อหลายๆนี่
บ่ได้เคยเป็นเป็นซื้อสอบใหญ่เทื่อบ่แม่
บอกเลยคือเป็นโล
บ่เคยมันแพง
แพง
มันแพงเนาะ
โดย
โลเจ็ดพันแปดเขามาเลยก็มาหุงมันนี่ที่ได้หุงข้าว
อืมกินกินทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวแบบนี้บ่แม่
โดย
โดย
กินหมี่พระร้านกินหมี่
โอ้แต่ว่าอันนี้ค่ะเป็นเป็นเรือนเจ้าเนาะนี่เนาะเวลาฝนตกฝนรินได้ซะแม่บ่รั่วบ่
โอ้ยทั้งนั้นบ่มีผาสิลงมาเลยปองเยียบผีลงมาเลย
บ่มีผ้า
โดย
มัน
ทางนั้นน่ะประตูแล้วก็บ่มีผาอัด
เอ้า
ใครอยู่ใครอยู่เลยเลย
โดยก็บ่มีผ้าเฮ็ดกึ่งปึ้งเลยบ่หรือแบบใดเอาหยังซักขัง
ไอ้ปึ้งปึ้งแต่เก่าเลยแต่เอามาแต่
อื ม
ใช้ได้ไปแล้วออกมาอยู่นี่
อ๋อ
ไม่ใช่หรอกใส่เพียงมันไม่มีเพียงนาพอใครสิหลักสีเพียงของอยู่กับสองคนกับหลานหลานนอนนี่นี่ไม่เท่านอนนะ
โอ้เป็นแบบตู้หยอดตู้เย็นเป็นหม้อหุงข้าวหุงข้าวมีอยู่บ่นี่ตุ
ไป
มีตู้เย็น
ตู้เย็นมีอยู่เนาะ
โดย
อืมเป็นหม้อหุงข้าวเลยซะลูก
ของเขาก็อยากเพแหละ
อยากเพ
โดย
<laughs> โอ้โดยโดยอ้าวจั่งใดก็ทางเอื้อยก็มีแต่ให้เจ้าเป็นคนดีเด้อลูกเด้อ
โดย
ก็เบิ่งแม่ตู้
สาธุ
โดย
ก็สมคำที่แม่ตู้เลี้ยงเจ้ามา
อืม
โดย
แต่น้อยจนพาใหญ่
โดย
ดูดู
ก็เจ้าก็ตอบบุญแทนคุณเพิ่นเพราะว่าตู้เฒ่านี่เพิ่นก็เฒ่าหลายแล้วลูกเพราะว่าคันบ่มีเจ้าเบิ่งก็จักแม่นไผสิเบิ่งเพิ่นก็มีแต่เจ้าก็เป็นคนรู้ผู้ดีแล้วก็บ่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่บ่ดีเด้อลูกเด้อเจ้าห้ามเด็ดขาดเจ้าอย่าไปเฮ็ดเด้อ
โดย โดย
โดยก็มีแต่เอื้อยก็อยากอ่ะฝากถึงนี่แหละก็ให้เบิ่งแม่ตู้ต่อไปเป็นคนรู้ผู้ดีของสังคมเด้อลูกเด้อ
โดย
โดยทางเอื้อยก็สิหาพยายามช่วยอยู่เรื่องข้าวเรื่องน้ำเนาะโดยอ๋อจักสิว่าจั่งใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็หาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำ
อืม เดี๋ยวนี้มีงานเด็กมีงานดำหน้าโลกก้าแล้วก็เพิ่นไป
อยู่กับ ก็ดีอยู่เนาะช่วงนี้เนาะพอมีงานโดยโดยเอาจั่งใดทางเอื้อยก็มีแต่ให้เจ้าสู้ๆเด้อน้องเด้อ
โดยโดย
โดย
โดยเอาจั่งใดเอื้อยก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเวลามันก็ค่อยค่ำลงแหละเดี๋ยวเอาไว้มื้อหน้าฟ้าใหม่คันเอื้อยมีโอกาสมาทางนี้เอื้อยก็สิเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวเรื่อยๆอยู่ล่ะโดยโดยอ้าสำบายดีเด้อทางแม่ทางตู้
โดย สบายดี
แม่ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงคือกัน
อยู่ดีไม่แห้ง
โดยแม่ โดยขอบใจแม่ก็แม่ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงแล้วก็สุขภาพเข้มแข็งเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรของลูกของหลานเด้อลูกเด้อ
โดย
เจ้าก็คือกันก็ขอให้อ่า
ให้เด็กแต่ยาเสพติดแหน่คนน้อยบ่อยากให้อันเท้าอันนี้กลัวน้ำยาเสพติดกระท่อมกับพี่สังนะ
น่า โดย โดยโดย จื่อไว้เด้อลูกเด้อสิ่งที่มันบ่ดีห้ามเด็ดขาดเด้อจะอย่าไปยุ่งเกี่ยวเพราะว่ายายนี่บ่มีไผมีแต่เจ้าผู้เดียว
โดย โดย
เป็นหูเป็นตาให้เพิ่นก็คือเจ้า
โดย
เป็นไม้เป็นมือตีนหาทำมาหากินก็คือเจ้า มีแต่เจ้าก็เป็นคนฮู้ผู้ดี ตั้งใจเก็บเงินเก็บคำน้อยหลายก็มาสู่แม่ตู้กินเด้อลูกเด้อ อย่าเอาไปดิ้นแบบสิ่งเนี้ยมันบ่ดี โดยโดยอ้าจั่งใดเอื้อยก็ขอบมุกขอบใจหลายๆเอื้อยก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้อ้าสำบายดีเด้อ
โดย
สบาย
โดยโดยโดย
สบายดี
โดย แต่ว่าเฮือนนี่เป็นเฮือนอันใดซะแม่เฮือนเฮือนหยังอันนี้นะ
นี่เด้เลือดไฟ
อันนี้เฮือนไผอันนี้เป็นเฮือนของแม่ตู้เนาะ เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเฮาก็สิพาเบิ่งอ่ารอบๆเนาะทางแม่ตู้เพิ่นว่าก็บ่มีหยังขังเป็นเฮือนเป็นซานเพิ่นก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนก็ถือว่าหลังใหญ่อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็คือเว้าเนาะทรุดโทรมหลายอย่างก็นับตั้งแต่โอ้เบิ่งแหน่ทางข้างก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นปล่องครึ่งปึ้งอยู่ประตูมันหน้าต่างก็บ่มีหยังเลยเนาะฝนตกฝนหยังก็คือโอ้ยซ้ำสิรั่วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ทางสมุกตะวันก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นมีความเมตตาสงสารเนาะก็ทางเฮาก็โอ้ขอความช่วยเหลือถ้าว่าไผมีน้ำจิตน้ำใจผู้ละเล็กผู้ละน้อยอยากช่วยเหลือทางครอบครัวน้องฟิล์มกับแม่ตู้เพิ่นทางเฮาก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะคือน้องเพิ่นก็อยู่กับอานาแม่ตู้สองคนน้องเพิ่นนี่ก็เป็นลูกอ่าครึ่งไทยลาวพ่อแม่พี่น้องเนาะแม่ตายจากตั้งแต่อายุปีปลายทุกคนเลยโดยอ่ะจังใดทางสมุกตะวันก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่าไผอยากช่วยเหลือทางครอบครัวน้องฟิล์มนับตั้งแต่เป็นข้าวสารอาหารแห้งทางสมุกตะวันก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะน้อยหลายก็บ่ว่ากันเพื่อนมนุษย์ด้วยกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยทางสมุกตะวันก็ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจสมุกตะวันเด้อเนาะที่เอาเงินให้สมุกตะวันไว้เป็นทุนในการช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยทางสมุกตะวันก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นก็อยู่ต่างประเทศเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยทางเฮาก็ขออวยชัยอวยพรให้เพิ่นก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเงินไหลนองทองไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข้าเต็มกระเป๋าจนเหลือจ่ายเด้อให้มาส่ำนี้ก็ขอให้ไหลกลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อก็ขอให้เพิ่นก็อายุมั่นขวัญยืน พอแต่ความสุขความเจริญเด้อเนาะเป็นเงินอันนี้ก็จะเป็นเงินทางหลวงพี่อยู่ทางประเทศไทยเนาะหลวงพี่สุพรรณพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะทางสมุกดาวันก็ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เพิ่นให้อาทุน การช่วยเหลือของสมุกดาวันเนาะโดยทางสมุกดาวันก็ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะโดยอ่ะท้ายนี้สมุกดาวันก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อถ้าว่าผิดพลาดหม่องใดก็ทางสมุกดาวันก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคน โดยท้ายนี้สมุกดาวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี